อันนี้ก็คือตรงตรงไหนนะครับ บ้าน
ตรงที่มาจอดรถฮะ
อ่าตรงนี้มาจอดรถอุ้มน้องลง แล้วก็เดินเข้าไป ใครเป็นคนอุ้มครับ
ผมครับ
อ่า อุ้มอุ้มเข้าไปเอาไป แล้วก็เข้าเข้าไปบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าห้องดิ แล้วก็
แล้วแล้วทำยังไง พอพอพอมาถึงปุ๊บก็เปิดประตูใครเป็นคนเปิด อ่า เราเป็นคนเปิด เปิดเสร็จแล้วเข้าไปเข้าไปห้อง อ่า เข้าไปครับ พอพอพอแล้วทำไงต่อ
ก็
แล้วก็
ก็ปูที่นอนเอาน้องนอน
ปูนอนเด็กนอนตรงนี้ครับ
อ่าเด็กนอนนอนนอนที่นอนตรงนี้เสร็จแล้ว
ครับ
แล้วทำไงครับ
แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเช็ดตัว
ถอดเสื้อผ้าน้องออก
เข้าเข้าไปให้เห็นกล้อง อ่า
ก็ถอดเสื้อผ้าน้องออกอ่ะแล้วก็เอาผ้าขนหนูชุบน้ำมาเช็ดตัวให้น้อง
ครับ แล้วไงต่อ
แล้วก็เรียกน้องน้องไม่ตื่น
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปนอนที่รถเลยนะ
แล้วเราก็เอาผ้าผ้าห่ม
เข้าน้ำเลยครับ
คลุมให้น้องก็คือห่มผ้าให้น้อง คิดว่าหนาวอะไรเงี้ยพี่ แล้วคือเวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ยฮะแต่ประมาณน่าจะประมาณยี่สิบกว่านาทีเฉย
แล้วไง
ก็คือเราก็เรียกน้องอีกทีนึงคือเรียกเรียกเขย่าน้องอะไรเงี้ยคือน้องก็ไม่ตื่นแล้วไม่รู้สึกแล้วแล้ว ตรงขาตรงช่วงนี้น้องแข็งไปหมดแล้ว
ครับ แล้วไงต่อ แล้วก็อุ้ม อุ้มขึ้น
ก็
แล้วก็อุ้มขึ้นรถ
ก็คือเราก็นั่งคุยกันแป๊บนึงก็คือน้องก็ยังนอนอยู่ค่ะ ว่าเราจะเอายังไงกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็กลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือตกลงกันว่าจะพาน้องออกไป
โอ
<coughs> แล้ว
ด้วย
เค
ก็อุ้มน้องขึ้นมา
ด้วยความกลัวเหรอครับ
อ๋อ ครับครับ แล้วก็แล้วก็เลยพาไปที่บางบ่อเลย
ใช่
ครับ
โอเค